ขอบพระคุณครับกราบสวัสดีท่านผู้บริหารครับแขกผู้มีเกียรติ KOL พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับที่กำลังเดินเล่นกันอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้ครับต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับกับ Giffarine Reju Glow Serum ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมแบม ปีติภัทรครับรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ดีใจมากๆที่ได้เจอกับทุกท่านนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีงั้นซาวเสียงกันหน่อยใครในที่นี้อยากได้ผิว glow ใสบ้าง แน่นอนอยู่แล้วอยากได้ผิวฉ่ำวาว อยากได้ผิวแบบเปล่งประกายดุจแสง ยกมือกันใหญ่เลยนะฮะเยี่ยมมากขอบคุณครับช่วยกันทำมาหากินนะฮะแต่ว่านี่แหละฮะนี่คือเหตุผลที่เรามาอยู่กันในงานนี้เลยงั้นใครที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยกมือแต่ว่ารู้อยู่ในใจว่าเราอยากได้มากผิวที่แบบ glow ใสเปล่งประกายนะฮะดีแล้วมาถึงงานครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Giffarine Reju Glow Serum นั่นเองวันนี้จะได้ทราบถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็บอกเลยเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine ซึ่งทุกท่านรู้จักแบรนด์นี้กันเป็นอย่างดีไม่แน่ใจทราบกันหรือเปล่าว่า Giffarine อยู่คู่คนไทยมากี่ปีแล้วครับ ร่วม 28 ปีครับแล้วบอกเลยนะครับมีแต่การส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ใช้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็มาซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นการการันตีมากๆตอกย้ำด้วยยอดจำหน่าย ซีรั่มตัวที่ผ่านมารวมแล้วกว่า 3 ล้านขวดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Giffarine หน่อยแล้ว